ครับเหลี่ยมนี้ครับพม่าแตนครับกางเกงแดงครับแลกข้ามหัวแปรกับเต้จุฬานะครับ
กีฬาพร้อม
ตอนนี้สกอร์เท่ากันครับ3-3ครับชิงที่ 10,000 บาทนะครับ
ต่อ 3
วัดด่านชัดเจนนะครับเอาเปิดเข่าดูตั้มโรยมา แม่โรยมาสวยมากนะครับ
เป็นส่ง
วันนี้ครับเต้จุฬาครับเดินสายเตะนะครับ พุทธบูชาครับ คู่นี้ครับ พ่ายแพ้ครับเมพุทธบูชานะครับ
กีฬาพร้อม3-3
3-3นะครับ ตามนักมวยครับ เกมชงวัดเกมชงกับตั้มภูพานนะครับ เอาจะสะกิดเบาๆครับแต่ไม่โดนลูกนะครับ
ได้แต้ม
เอาละขึ้นนำอีกครั้ง
กีฬาพร้อม4-3
มาหาตั้มนักมวยครับ หล้นไปนะครับ ติดแง่ง
ได้แต้ม
ออกนอกกรอบไปแล้วนะครับ
โอ้โหตะกร้อข้ามไปในข้างไปเลยนะ ติดตะกร้อเล่นใหม่
เอาเข้ามาสู่เกมครับ5-3ครับตั้มนักมวยแตกอีกแล้วนะครับ
ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟครับ ตั้มนักมวยนี่ ถ้าจะใช้เวลาวอร์มนี่ ต้องวอร์มนานจริงๆนะครับ เหงื่อออกช้านะครับ
พยายามอย่าไปยืนหัวเลยนะครับ กีฬาพร้อม6-3
6-3นะครับ ไล่เส้นอีกแล้วครับตั้มหลุดอีกแล้วนะครับ
ได้แต้ม นักกีฬาเปลี่ยนข้างไหมครับ
7-3นะครับคู่นี้เกม 13 แต้มนะครับ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
เอาเกมรับครับโอ้มีปัญหาครับตอนนี้
กีฬาพร้อม 7-3
7-3นะครับ แหม
เป็นส่ง
ลูกเสิร์ฟ เอาครับเต้จุฬาเสิร์ฟบ้างนะครับโอ้ แก้สถานการณ์ให้ดีขึ้นหน่อยครับ
กีฬาพร้อม
3-7ครับ
3-7
โด่งไปครับไม่พ้นหัวนะครับ
เป็นส่ง นักกีฬาพร้อม
กลับเข้ามาสู่เกมครับ
7-3
เกมเสิร์ฟตั้มภูพานครับ7-3ครับ ไล่มาที่ตั้มนักมวยครับ โอ้เป๋ครับเกมรับครับ
ได้แต้ม จุฬาพร้อม8-3
8-3ครับ ต้องเปิดหัวเอานะครับตั้มนะครับ ล้นอีกครับ เอาครับเกี่ยวได้ครับ
เป็นส่ง3-8
เตรียมเสิร์ฟเต้จุฬาครับ3-8ครับ เข้าช่องไปครับเปิดหัวดีครับน้องแตน ติดตั้มครับ ไม่ได้ครับ
เป็นส่ง
ยังไม่ได้แต้มครับ3-8อยู่เหมือนเดิมครับ
ต่อ3
8-3ครับ
แบ่งให้เรากันเลยจะตั้ง
โจมตีตั้ม คนเดียวเลยครับ แก้ไขดีครับลูกนี้ครับเต้จุฬา
จุฬาพร้อม3-8
3-8ครับ
เป็นส่ง จุฬาพร้อม8-3
8-3ครับ เสิร์ฟหน้าซ้ายครับเต้เปิดครับดูตามน้องมวย
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ3-8ครับ เต้ออฟยังสู้ยากเลยครับเต้ออฟ
เป็นส่ง
ตีก็ไม่ได้เกี่ยวเหมือนกันนะปกติเต้จุฬานี่ต้องเกี่ยวแล้วนะครับ เกี่ยวไม่ได้เลยครับเกมชงก็ขาดเกินครับตามนักมวยนะครับ
ไอ้ตะไคร้แล้วมายกกูนึงกัน
จุฬาพร้อม
8-3ครับ
8-3
ไอ้ เอาพี่
ตัดหยอดครับเปิดซ้ายครับ
อยากกินเหล้าเสียงดังอยู่หันมานี่สิหาเดียวไม่เตะนี่
เป็นส่ง
บักดี
เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยมีเขา ตะปีกายนี่เขาเอิญ
ว่า
3-8ครับแตนเปิดหัวครับ
บ่มีหรอกบ่มีบ่ได้ยินหรอกหูบ่ได้ยินกันกันเขาเบาตีถือคอบ่มีหรอกตีถือคอมาซิมอย่างเดียว เขาเตะให้มือนึงเตะอยู่บ่ มือไหนเอามือไหน
จุฬาพร้อม 8-3
บ่ต้องถามมาเตะอยู่นี่ละ
8-3ครับ
เอาแต่เอาไปลงสามวุฒิก็ได้
ยังได้อยู่ครับแตนแก้ไขมาก่อนครับเต้ดูตามนักมวยชงครับ
ผู้ใดตีเจ้าตีนะ
โอ้ตีเบาเกินไปครับ
ได้แต้ม
วุฒิเถอะวุฒิขามบ่
ก็ได้เด้อล่ะ
เออ
คุณขามมือเด้ฟังโจทย์ก็เด้
แต่ฝั่งนี้ขามฟรีบาทนี่ แต่ฝั่งนี้ขามฟรีบาทนี่
เฮ้ย ก็ต้องให้อีกอะ
เออก็ต้องย่อมแล้ว
ขาพี่ก็ขามือว่าเอาบ่
เอาตี
กีฬาพร้อม
เออ
9-3
9-3ครับ
เอาอยู่บ่เตะอยู่บ่เตะจักเตะ3,000บ่
บอกว่ามื้อนี้บ่ได้
ล้นอีกแล้วนะครับตั้ม
ไปยังบ่ได้ พอกินบักซะแล้วก็บ่อยากเตะที่มันตะก็เอ้ย
ได้แต้ม
ไปก็ไหลไป10-3แล้วไม่ได้สู้อีกแล้วนะครับโอ้โหคู่เอกวันนี้ครับ ก็ในรูปเกมนี้ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ครับสกอร์
กีฬาพร้อม
ขาด ทั้งสองคู่เลยนะครับคู่เอกคืนนี้นะครับ
10-3 เป็นส่ง
บ่สูบ่สามสิ่งนี่สมุย
ที่จริงอะสิเตะแล้วฉันบ่ได้เตะเดียมฉันบ่ได้เตะเดียมนั่นเออเข้าใจบ่
กีฬาพร้อม 3-10
ใส่เหมือนจับวางครับสุจินบอก
บ่ได้กระเตะเขาเนี่ย
ที่จริงอะตอนแรกสิเตะแล้วมันบ่
ถ้าวัดตัวคุมใน ราคาหน้าเสือก็ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับลงสนามครับ
ตะวุฒบ่อยากเตะหรอกสมุยมันอยากเตะ
แต่ว่ากันหนุ่ย แต่ค่าหวยกูยังจ่ายว่าท่านเบิดอยู่นี่ไหม
เริ่มพร้อม
10-3ครับ
เป็นส่ง
เออนั่นล่ะนี่แหละมักบอกนี่แหละเนี่ย มักบอกเดียวนี่นะนี่คนมีเงินนี่นะนี่เออลงไปได้นี่จังซี่ไหม
กีฬาพร้อม 3-10
3-10ครับ เปิดหัวดีนะครับแตนครับ
พอดีเป็นส่ง
คือนักรบเด้เราที่มันเอาแพ้ง่ายๆมาเลยเนี่ย
มึงก็สมุยสูว่าสองสองไทยครับ
10-3 เสิร์ฟไม่ข้ามครับตั้ม
เป็นส่ง
ได้
กีฬาพร้อม
สมุยหนุ่ยผมกับไอ้แตนเตะได้2-2
3-10
3-10ครับเต้ เข้าช่องไปครับตั้มจับง่ายๆนะครับลูกเสิร์ฟครับ
จะให้ต่อยกี่รอบ
เป็นส่ง
วันนี้ไม่ได้เตะ ถีบให้ตายน้ำลายตาไหลก็ไม่ได้เตะ
แต่คันบัก
แต่ ถ้ามีพี่เปียกลงได้เตะอยู่
กีฬาพร้อม
แต่คันบักหนุ่ยครับแต่คันบักหนุ่ยครับบักสมุยเนี่ยเตะทันทีเลย
10-3
ได้เตะทันที
10-3นะครับ
เอาแบกกระเลียมเขาหู
ยกห่างครับ โอ้ตีแก้ไขดีครับเต้จุฬาครับ ชาตรีตาคม ตัวชงเต้มีตั้งเยอะแยะทำไมเป็นตั้มนักมวย
กีฬาพร้อม 3-10
กลัวเขาไม่เตะด้วยหรือเปล่า
ได้แต้ม
โอ้แต้มที่4ครับ
บักหนุ่ยกับเตะเลย บักหนุ่ยเพิ่มหนุ่ยก่อนมัน
กีฬาพร้อม4-10
4-10ครับเต้จุฬาเสิร์ฟครับ โอ้โหตัดสุดๆเลยครับน้องแตนยังได้ครับ
เป็นส่ง
มันเตะกูมือได้อยู่สามคนมันอยู่เรื่องนี้
10-4ครับเกือบหยอดครับโอ้โหกลับกันนะครับ
ได้แต้ม
แม่แตกออกนะครับ
เตะโรงเรียน
ไป11-4นะครับ
โอ้มันตัวตีมัน
ขานอกตายหมดนะครับฝั่งโอ้เซียนวุฒิก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ
กีฬาพร้อม 11-4
ตามเสิร์ฟครับ จุดพลุครับ ไม่เสิร์ฟให้เต้เลยนะครับเสิร์ฟให้ตั้มทั้งเกมเลยนะครับ
เป็นส่ง
ตอนนี้เป็นจุดอ่อนแล้วครับสวัสดีโปรเจกต์ด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ
สี่มากกว่าแท็กซี่เตะได้
4-11ครับ
เรียนนี่
เป็นส่ง
เอาแท็กซี่แล้วแท็กซี่มันมาสนามตัว
11-4
สี่กูไปใส่วะ
โอ้โหพลิกเน็ตไม่ข้ามนะครับ
เป็นส่ง
สวัสดี FC ตัวยงด้วยนะครับเข้ามารับชมในรอบดึกนะครับ
ไปเรียนที่เก่าละมันแพ้
กีฬาพร้อม
ทำอะไรอยู่ครับป่านนี้ยังไม่นอนนะครับ
4-11
เล่นตัวขามมันไปเลยกันว่ามันกันว่าอันนั้นมันน่ะ
เอ้ยอย่าขยับบ่อยนี่ข้างล่างนี่
เป็นส่ง
ถ้าไปมันสู่แล้วกันบัวสู่แล้วได้ก็รู้เรื่องล่ะ
ฮะ บอกไม่ใช่ขยับบ่อยนี่เนี่ย มันโต๊ะมันโยกไง บอกหน่อย
โอ้แต่มันคาราบาว
อยู่เฉยๆหน่อยเออนั่งได้แต่อยู่เฉยๆหน่อย
กีฬาพร้อม 11-4
ไม่ใช่มันนี่มันจะล้มเนี่ย
เป็นส่ง
เพิ่งถึงบ้านค่ะนะครับโอ้กินเลี้ยงอีกแล้วเหรอครับ
สี่ก็มาวะ
กีฬาพร้อม4-11
4-11ครับตอนนี้แอดมินง่วงนอนแล้วนะครับ
เป็นส่ง
กูพาอยู่ไหน
อยากกลับไปนอนแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม
น้ำอยู่ไหน
11-4
11-4ครับ แล้วก็เกม13นะครับคู่นี้นะครับ อ๋อเกี่ยวได้ครับ
แท็กซี่กับวัดภูยางน้ำหรอวะ
แม่ยกมาพอดีทุกลูกเลยนะครับน้องตั้มภูพานนะครับ
แต้ม กีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
12-4
12-4นะครับโอ้โห ตามนักมวยครับ เกี่ยวได้อีกครับแตนครับ
คือขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
แล้วก็เกมครับได้ไป4แต้มครับเต้จุฬากับตั้มนักมวยนะครับ แอดมินง่วงแล้วนะครับง่วงครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับพี่ลางครับครับผมขอบคุณมากครับ
ได้
อ๋อจะขอแก้กันแล้วนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ
ชุดก็ขอเป็นตั้มตีได้ไหมเต้ยกให้ตั้ม